รวมพลเปิดเทศกาลสื่อสารการแสดงนิพนธ์ครั้งที่ 9 นักศึกษานิเทศศรีปทุมเตรียมระเบิดความสร้างสรรค์ 21 งานแสดง วันที่ 9 กันยายน 2568 มหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการแสดง จัดพิธีบวงสรวงเปิดงาน เทศกาลสื่อสารการแสดงนิพนธ์ครั้งที่ 9 โดยมีอาจารย์ ดร.สุชาติวุฒิ กิ่งแก้ว หัวหน้าสาขาสื่อสารการแสดงเป็นผู้นำพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเปิดการแสดงจริง พร้อมการรวมพลของนักศึกษามากกว่า 200 คน ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะนิพนธ์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง อาทิ เอมิ มิสขี้เมา และเดอะ เทค ฮอร์โมน F4 ศิลปินจากค่าย Insight และข้าวกล้อง รวมถึงนักแสดงรับเชิญอย่าง ศศิ ศศิปภา ที่มาร่วมแสดงซีรีส์และเข้าร่วมงานในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ จากคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงนะคะ ตอนนี้กำลังผลิตซีรีส์นะคะ 3 เรื่องนะคะ แล้วก็ฉายในโรงภาพยนตร์รอบพิเศษวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ลงสื่อสตรีมมิ่งด้วยนะคะ ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ บาย
สวัสดีค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มารับชมนิทรรศการและแฟชั่นโชว์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ ซึ่งเนื้อหานะคะ ก็สอดคล้องกับ SDG นะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมนะคะ แล้วก็เรานะคะได้ตีแผ่ความหมายเนี่ยผ่านผลงานศิลปะนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาดูงานเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนอกจากละครเวทีละครเพลงแล้วนะคะ ก็ยังมีคอนเสิร์ตอีกมากมายเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ สามารถมารับชมได้ที่มหาลัยศรีปทุมตลอดเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ แต่ละทีมมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เรายังครอบคลุม SDG ที่เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ใครนะคะที่อยากชมคอนเสิร์ตสนุกสนานทั้งเดือนพฤศจิกายน สามารถมาได้ที่มหาลัยศรีปทุม BTS บางบัวนั่นเองค่ะ
สาขาสื่อสารการแสดงมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ได้มีการจัดเทศกาลสื่อสารการแสดงนิพนธ์ค่ะ และครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่ 9 แล้วค่ะสำหรับทีมละครเวทีของพวกเรานะคะ ได้มีการประพันธ์บทขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีการนำบทประพันธ์จากบทประพันธ์ละครคลาสสิกมาดัดแปลงค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถมารับชมได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ขอบคุณค่ะ